คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดวลกันเหมือนเดิมนะฮะ ผมจะใช้แพ็ค full team บาร์เซโลนาครับผม ส่วนฟินนะครับจะใช้นี่
อาร์เตต้า
อาร์เซนอลครับอาร์เตต้า แต่ว่ามือถือเราเป็นมือถือเครื่องหลักเลยนะ
こだましています。
ไม่มีข้ออ้างนะว่าไม่ถนัดอ่ะ
今夜の現地ですが、ガビ。
ขาหมุนหนึ่งรอบ
このマッチアップどうなる。レバンドフスキー。
จิ้ม พลิกได้สวยไหม
ดี
บอลยังเป็นของเราอยู่นี่อย่าออกนะ
おっと、こぼれ球。さあ、左サイドへ。
อย่าออกนะ โยกโอ้ แล้วก็เปิดลูกนี้
どうぞよろしくお願いします。
เฮ้ย
ประตูมาทำไม โดนเลยป้าลาลัมเดล้
โอ
มาครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
เจอกันกับเรา2คนพ่อลูกอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดวลกันเหมือนเดิมนะฮะ แพ็คใหม่ครับผม วันนี้คลิปนี้ผมจะใช้แพ็ค full team บาร์เซโลนาครับผม แล้วก็ใช้ตัวในแพ็คทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีเปลี่ยนตัวเลยนะฮะ อันนี้คือบาร์ซ่านะครับ ส่วนฟินนะครับจะใช้นี่
อาร์เตต้า
อาร์เซนอลครับอาร์เตต้า
อาร์เตต้า
แล้วก็จะใช้ชุดนี้เลยแต่อาจจะมีทวิสึที่ไปยืนแบ็กซ้ายนิดนึงเพราะว่าตำแหน่งไม่ลงตัวนะครับ แต่ไม่เป็นไรต่อให้พ่อนิดนึงโอเคป่ะ
ไม่ครับ
<laughs> โอเคครับบาร์ซ่าหรืออาร์เซนอลครับสาย possession game เหมือนกันนะ สายต่อบอลเหมือนกันนะครับ ใครจะแน่กว่ากัน ฟิตหัวเขียวทุกตัวนะครับผมไปลุย เคยเล่นเปล่า
バルセロナ対アーセナル、
possession game อ่ะ
こちらの一戦をお楽しみ
ไม่เคย
ปกติเล่นสไตล์อะไร
いただきます。
เคาน์เตอร์
本日のゲームが行われるこのスタジアム、
มา ดูว่าจะเป็นยังไง
サポーターの声援がスタンドにこだましています。
แต่ว่ามือถือเราเป็นมือถือเครื่องหลักเลยนะ ไม่มีข้ออ้างนะว่าไม่ถนัดอ่ะ
今夜の現地ですが、天候は晴れ、
ใช่ป่ะ
ไม่เหลือดิ
コンディション良好の中迎えるゲームです。
เฮ้ยประตูมาไหมอ่ะ
โอ้ผิด
หรือหยอก
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
หยอกเฉย เฮ้ย
ประตูมาทำไม โดนเลยป้าลาลัมเดล้
โอ
เอามาทำไม
オフサイドです。
ลำหน้า
อ้าว อะไรวะ
โดนหลอกไงโดนหลอกให้ดีใจไง
ทักทายกันหนึ่งลูกเอาแล้ว 7-0 นะพิน
บอกงี้แหละ
カンセロへ。
ไป
フェリックス。
วิ่งทำทางสวยๆแล้วกุนกัน
さあ、つながるか。
สายโฮออกมาอีกแล้วเหรอประตูมาแล้วเหรอ
ジャンフェリックスからギュンドーアン。とボールはギュンドーアン。
เปิดนิ่ม
奪います。
นี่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 
ๆโอ้ยแฟรงกี้
サカ。さあ、カウンタースピードを上げたいところ。
ไปครับ
โอเค
デクラン・ライスから
โอ้ย
ขอ
サカ。
จับยาว
つないで攻め込んでいきます。
ค่อยๆไป
レバンドフスキー。ガビ。
ขาหมุนหนึ่งรอบ
このマッチアップどうなる。レバンドフスキー。
จิ้ม พลิกได้สวยไหม
นี่นี่
บอลยังเป็นของเราอยู่นี่อย่าออกนะอย่าออกนะ
おっと、こぼれ球。さあ、左サイドへ。
โยกโอ้ แล้วก็เปิดลูกนี้ควิดลูกนี้โอ้โห
ワンテイクス
โอ้ย
ควิดใส่หัว <laughs> ไปดู replay ดิ
狙いすましたんですが、ヘディング決まりません。
เอ้าไม่มี replay อีก อะไรอ่ะ
ここはショート。
<laughs> โดนหลอกเกือบ
いやー、よく反応しました。
เข้าเกือบเข้า
いい体いい守備でしたね。よく止めましたね。
โอ้
เฮ้ยหลงกลหลงกลนะ
โอ้ย
マルティネッリ、
เกือบ
ได้ได้
左
หลงกลหลงกล
ได้ได้
上がっていく。
ได้ได้
เกือบไม่
หนึ่งศูนย์เลยไหม
左上がっていきます。
ได้ผลว่ะ
1-0 เลยไหม
動きましたよ。
โหกัปตันที
抜けてくる。抜きに行きます。
มวิ่งอ้อม ไปไหนแล้วครับ
厳しくチェックします。
เตะขาไปก่อนนี่ไม่ได้ทุ่มด้วย
โอ้
<laughs> โดนสูตรไป2รอบ ไป เคยเห็นว่าติกีตาก้าติกีตาก้า
フレンキー・デヨング、
ไม่เคยครับ
レバンドフスキ、
ไปแล้วครับ
さあ左へ預けて、
แบ็กหลุดเอียเป็นไว้ นี่ โอ
นี่ยังมีไว้เพยองอยู่
้ย ดักได้ครับ
これは合いません。前半の中盤に差し掛かりましたが、まだスコアに動きはありません。
สั้นๆเลวันดอฟสกี ม้วนก่อน โยก
โอ้ย
ขวาโอ้โหนิ่มๆปั่นโอ้ยอะไรวะ
ベン・ホワイト、
เก่งเกินเก่งเกิน
危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。マルティネッリ。
บล็อกในจังหวะสุดท้ายไง ทำไปทำมาก็เล่นใครเล่นถนัดก็มันนะ position เกมมันจะวิ่งหาบอลอยู่
สวย
さあ右へ預けて、
โอ้โห ขาแทบขาด
サカへのボール
ขาแทบหัก
これいいですね。
ขาแทบฉีก
入れてきた。
1-0โอ้โห
わあ、高さで勝負してくるんじゃないでしょうかね。
สุด
ยากแล้วล่ะลูกสุดยากแล้วล่ะ
ボールはクリア。
ยากแล้วล่ะ
โอ้ย
วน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 โอ้ยพลาด
ハバーツ、カットに行きます。
พลาดพลาดกระแทกไปกระแทกกระแทกไป
โอ้ตัว ข้างขวาเติม
ข้างหน้า
スルーパスを出す。
ช้า
โอ้ยโอ้ยไปไม่ได้
レバンドフスキ。レバンドフスキから左へ
ไปริมเส้นริมเส้น สวยๆ
抜けてくる。
ต่อไปผมวิ่งมาส่งไม้ต่อแล้วก็เปิดลูกนี้เลวานดอฟสกี้
裏を狙っていきます。ジョアン・フェリックスからギュンドアン。
อุ้ยลำเดล
ラムズデイル、しっかりと抑えました。
แรงคว้าไม่มีเลย
カンセロから左サイド、ギュンドアン。
ข้างใน คุณตรงกันโยกโอ้ยยังได้อยู่ไหลลูกนี้บอลจะแลบ
ハバーツ、
อุ้ยทำไปเล่นไป
ジェズスが受ける。
โอ้ยริมเส้นไว้ริมเส้นไว้คาเซโลหาย
これもいいでしょ。
คาเซโลเติมมันเติมมัน
さあサカ。
ลำบากที่เป็นเส้นลำบากคุณเด้ลำบาก
โอ้
แทนเซเก้นข้างหน้าสวย
ペドリ。
สวยต่อบอลที่สวยไป ไปดิโอ
สว้ยขาย
ย
ジョアン・フェリックスからのスルーパス、カットされます。
ยาวจัด มีแคมป์นูเหรอ
さあベン・ホワイト。
ไป
ベン・ホワイト、チームに推進力を与えるサイドバックです。
ไป เตะอัดไปก่อน
ไหล
スペースへベン・ホワイト。
おお、これいいですよ。
ปิดไว้เหรอกระแทกกันไป
อ่า
さあコーナーキック、アーセナル。
ให้โอกาสให้โอกาส เดี๋ยวพ่อจะต่อให้แล้วกันนะ พ่อจะวางมือดูซิว่า ต้องเปิดมงนะห้ามส่งสั้นนะ
アーセナルは2 本目のコーナーキック。
ดูซิว่าจะมงเข้าไหมอ่ะ ต่อให้หนึ่งจังหวะ
ヘッドだ。
โอ้
テアシュテーゲン、
เสียบแล้วเหรอนี่เตะทิ้งอีกทีหนึ่ง
クリアです。
ให้รอบเดียวพอ <laughs> ให้รอบเดียวพอ
เกี่ยวเข้านะเอ้ยเกี่ยวเข้านะเอ้ย
アーセナル今日3本目のコーナーです。
เดี๋ยวประตูยืนตัวไหนดีอ่ะงั้นโดนแล้ว
バルセロナはここまで1本。バルセミドル。
โอ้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 ใจเย็นใจเย็น ไปมาแล้วครับกาบี้กาบี้ข้างหน้า
ガビ。ガ ビからレバンド フスキー。
There will be 1 minute added time.
ริมเส้นทันปะวะทันเด้ฟิลิก
さあ左サイドへ。
いいとこありますよ。
ซ์ประตูไปแล้วประตูไปแล้ว
ジョアン・フェリックスへ。
แหม
ジョアン・フェリクス。
โถเชิญโชว์แล้วก็ปั่นโลกโอ้
อุ้ย
ยข้ามหัวหน่อยไม่ข้าม เอา
しかしこれここでレフリー笛を吹きました。
จะได้หลายลูกแล้วไม่ได้วะ
前半が終了。
攻撃の形としてはも題ないですよね。
เอาจริงนะ
มาดิ
7-0 แล้วครึ่งหลังอะ
バルセロナ対アーセナル。
ครึ่งหลัง 7-0 ถ้างานหนึ่งเอ้า
得点は動かないまま後半を
อุ้ย
ถ้าใครล้มมันนะ
迎えます。
ล้มได้ไงวะ
では後半見ていきましょ
เลวานล้มได้ไง เลวาน
う。
อุ้ย
0対0で入っていく後半。
ล้มหยอกเหรอ ออกมาตรงนี้
さあ左へ預けて渡ればチャンスですが、うまく噛み合いませんでした。
ฟิลิกซ์ไม่วิ่งฉีกไปงูนะ จ้าเอ๋
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ
บุกหนักครับอาร์เซนอลเอ้ยบาซ่า
ペドリ、ガビからレバンドフスキー、
ตอกส้นมาสวยๆเปดี้บันก้อย
シュート、
โอ้ยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
惜しいシュートです。
Attendance for this match was 71,898.
素早いパスで攻め上がっていきます。
ใส่ก้อย
ジェズスから左へ。
ดักได้ง่ายไปแล้วง่ายไปแล้วเงี้ย
ここは対応します。ガビ、レバンドフスキーへ。さあ一気に
どうだぞ、この
หลุดป่ะ
つなぐか。
パス。
หลุดป่ะ
ไม่หลุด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 
โอ้ ยจังหวะได้เปรียบ
ここでファウルを取られます。
โอ้ถ้าบอลไปถึงแล้วไปออกนู่นหลุดเลยนะ
เป็นไง
แล้วไม่ให้ใบอะไรด้วย
レフリーの注意が入ります。
ล้มเลย โอ้ยโคตรไกล
อย่าวิ่งกันเยอะจ่ายไม่ถูก
โอ้ยรอด่างด้วย
パスでつないで攻め込んでいきます。
仕掛けるか。
โยกแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้สองเสาเข้าไป
โอ้ โอ้
เอ้เลวันดอฟสกี
ไม่ทันมองเลย
ようやく均衡を破りますバルセロナ。
เอาไปก่อนลูกหนึ่ง เนี่ยยิงชิงสองเสาอะทำได้ปะล่ะ เนี่ย แตะหลบนิดนึงตึงตึงไง
โอ้โห
เอาสัก 7-0 ไหม
For Barcelona, after 65
เอา
ห้ามเปลี่ยนตัวนะใช้ชุดนี้เลย
minutes,
さあ
ยาว
number 21,
バルセロナ1対0先制しています。
Robert Lewandowski.
ฮะ possession เกมไม่ถนัดหรือเปล่า
ガビ
ฮะไปอีกแล้วครับกาบี้จ๋า
抜けてくる。
กาบี้จ๋ากาบี้จ๋า เปิดนิ่มๆแล้วก็ควิดก็ได้
ガビからのクリア。
โหน
危ないシーンでしたがクリア。
ฟินก็มีลูกสูตรพ่อก็มีลูกสูตรเหมือนกันนะ
身長差ありますからね。
ฮะ
โอ้ยก๊อปไปเนี่ย
グラウンダー気味で狙っていった方がいいかもしれませんね。
ฮะ ลูกสูตรเหมือนกันนะเอ้า
この高い守備陣どう崩すのか。
ลูกสูตรอะไรวะเนี่ย ไปไหนไปไหน ยากไปแล้ว
スペースに出す。
เอ้ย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 มาเชซุส
さあジェズス、
กระแทกกระแทกก็ไปเลยกระแทกก็ไปเลยไปไหน
โอ้โห
ここは競り勝ちます。
อะไรอ่ะ
大きく前線へ。ペドリ、抜けるか。
ต่อไปไปได้ไงวะนะ ไปได้ไงวะ
スルーパスを狙う。
เฮ้ย
ไปได้ไงวะ
ベン・ホワイト、ここは読んでいました。堅いディフェンス。
ดัก ไปอีกแล้วครับแล้วก็
さあつながるか。これ
ตูมโอ้โหแล้วก็
うわ。
ตูม
โอ้ยโอ้ยเสียวจัด
これはクリア。
เฮ้ยเฮ้ยหลุดเว้ยไม่ให้หลุดหรอกไม่ให้หลุด
เฮ้ยเอาแบบกากวะ
いい形作ったんですけどね。
แน่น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 ฟิตเลย
リードしている状況なので、もう 1 点決めて試合を楽にしたいという気持ちはあるでしょうね。
double touch โยกแล้วจิ้มแล้วก็ โยกแล้วก็จิ้มต่อ
โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ง่ายไปแล้ว
さあ左へ預けて、さあマルティネッリ、
10นาทีสุดท้าย ไม่ให้ได้หลุดหรอกเชซุสใส่เสื้อเบอร์อะไรอะไม่รู้เลยไม่เห็นหน้าเลยอะ
ここはつながりません。
เบอร์9โอ้ได้ เดี๋ยวได้
ริมเส้น
これは
ไม่ไปตัวไกล
รู้จักเบ้าแม็กทอมอ่ะ
ไม่ไปตัวไกล
ウィリアム・サリバ。
เดี๋ยวอย่าใครไปก๊อป
ทำไมอะ
さあ左サイドへ。
จะสวมวิญญาณแม็กโทมิเน่เหรอ ยากเห็นไหม
ここはつながりません。
アーセナルとしてはまだ時間ありますからね。
ไป
形は作れてるので、なんとか1 点
นี่ดึงไงล่ะ
仕掛けたいですよね。
ช่องมีก็ไปสิครับ
裏へ届くか、
ใจครับครับครับ
自分で行く。
เหลี่ยมมีครับผมจิ้มจิ้มจิ้ม จ่ายบางงี้
さあジョアン・フェリクス。
นี่ตูม
あっと倒された。
อ้าวใครฟาว จุดโทษ
PK です。
เฮ้ย
จุดโทษ
ここで
โอ้โห
โอ้โหดูนี่เสียบยังไง
いやー、やってしまいましたね。バルセロナ、最後の最後に絶好のチャンスを得ました。
เป็นไว้เหรอ
ไม่รู้
เฟลิกซ์ครับ โยกหนีไปแล้วโอ้ยเตะนิดเดียวเตะนิดเดียวเตะนิดเดียว โอ้โห
โอ้ย
相手を引き離す大きな大きなチャンスを得ました。
เสร็จแล้วครับ อย่างนี้มันต้องหยามกันสุดๆฮะ
いやね、PK の打ち方でね、結構メンタル的にきますからね。
ไหว
ห้ามดูจอนะ
ได้
ดูจอมันจะเห็นถ้าดูจอจะเห็นพ่อยิงไปทางไหน เฮ้ยห้ามดูจอดิ ห้ามดูจอ ห้ามดูจอ
ได้ได้
ห้ามดูจอ เฮ้ย ไม่ดูจอไม่โอ้
ランズデールの攻撃。さあゴールだ。
ขี้โกงนี่หว่า ขี้โกงเหรอขี้โกงเหรอ
追いつけるか。
ไอ้แท้ไปแล้วอ่ะ
ขี้โกงขี้โกงเหรอ มีขี้โกงด้วยเว้ย
バルセロナとしてはそろそろ笛を意識し始める時間帯ですよね。
ขี้โกง อย่างนี้ต้องเอาสัก 7-0
最後しっかり試合を締めたいですよね。
หรือเอา 7-0
เฮ้ย โอ้โห
ใจเย็นอย่าเสียกิน
ไม่เข้ากรอบเลยยังไม่
หัวร้อนหัวร้อน เอ้าไม่ได้ทุ่ม นาที สุดท้ายเลยครับ
There will be 3 minutes added time.
ไปไหนแล้วครับ
ขอ
ขออะไรอีกอะ
ハバーツへ。
ขออะไรอีก
ขอโอกาส
อันนี้โอกาสนี่อะ
ここでファールがありました。
ยิงให้ได้ดิ ไม่ได้แล้วยิงจุดโทษเพราะก็แพ้เดี๋ยวฟินเห็นจออะ ฮะ
ここは急ぎたい。
ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นไม่ให้โอกาสแล้วไม่ให้โอกาสแล้ว
ギュンドーワンからレバンドフスキー、ハバーツへ。
ไอ้กันเอ้ย
そして今
โอ
試合終了。
้ย เ
1 対0。
โอ
ล่นถนัดไหม
้ ไอ้บ้าเอ้ยแม่น่ะ
バルセロナ無失点で見事な勝利、
possession เกมถนัดไหม มัน
ไม่เอา
久々のゲームを制しました。
ไม่ค่อยวิ่งขึ้นหน้าใช่ไหมแต่มันวิ่งเข้าหาบอล
レバン ドフスキー見事な活躍で
possession game มันจะวิ่งเข้าหาบอลแบบคอยวิ่ง
マン・オブ・ザ・マッチに選ばれています。
รับบอลอ่ะเป็นสายต่อบอล
And a quick announcement for the benefit of
นะแต่
北 澤さん、
anybody who has
แตก
本
found themselves
ต่างกันพอสมควรนะครับ
日のゲームいかがでしたか？
ไอ้บ้าเอ้
バルセロナとしては後半に
ย
ใครอ่ะ
入ってからやっとリズムをつかんできたのかなっていう印象を受けましたね。
ดีไหมแพ็คอาร์เซนอลดีไหม
คือสไตล์มันไม่ถนัดไง
また相手をゼロで抑えたというのも勝ち方としては
แต่ถ้าเปลี่ยนโค้ชจะแจ่มไหม
ได้อยู่
良かったですよね。
เหรอ
はい、ありがとうございます。
เดี๋ยวครั้งหน้าจะต้องเป็นอาร์เซนอลเจอแมนยูไหม ฮะ
ไปดูบอล
さあ、そろそろお別れの時が来ました。
เดี๋ยวคืนนี้ อาร์เซนอลเจอซิตี้เอ้ยลิเวอร์พูล
解説は北澤豪さんにお願いいたしました。
ใช่ไหม big match big match
北澤さん、
โอเคนะ
ใช่หรอลิเวอร์พูลเจอไบรตัน
いろいろお話ありがとうございました。
ไม่
ありがとうございました。
ลิเวอร์พูลเจอไบรตันอาร์เซนอลเจอซิตี้
バルセロナが1 対0 での勝利となりました。
big match big match โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครอยากรู้ว่าแพ็คไหนคุ้มค่าที่สุดนะครับในแพ็คนี้เนี่ยผมทำคลิปเปรียบเทียบนะครับในช่อง bomzaghi4 ไว้นะครับก็ไปดูคลิปในช่อง bomzaghi4 นะครับอันนี้เป็นช่องลูกชาย Flintzaghi Channel นะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปแล้ว